สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับ Ngamcheewa Channel นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำเมนูนมสดชงขวดพร้อมดื่มไม่ต้องเติมน้ำแข็งค่ะ วัตถุดิบที่จะต้องใช้นะคะก็จะมีนมสดเมจิค่ะ ฝาสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ ครีมหอมนมสดของวานีฟู้ดค่ะ ถุงเล็กเนี่ย 40 บาท 450 กรัม ถุงใหญ่ 90 บาท 900 กรัม เดี๋ยวลี่จะมาอธิบายทีหลังว่าทำไมถึงต้องใช้นมผสมทั้ง2อย่างทำไมไม่ใช้ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกค่ะ ครีมเทียมค่ะ เราจะใช้ยี่ห้อ Dreamy สีฟ้านะคะ น้ำค่ะแบบไหนก็ได้นะคะ เอาให้เป็นน้ำสะอาด หรือว่าจะใช้น้ำกรองก็ได้ค่ะ นมข้นหวานนะคะ ใช้มะลิสูตรดั้งเดิม ถ้าซื้อแบบเป็นถุง 2 กิโลจะถูกกว่าค่ะ 2 กิโลกรัมอยู่ที่ 105 ถึง 115 บาท นมข้นจืดค่ะ ทีพอตสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ซื้อยกแล้วก็จะมีแบบถุงด้วย แต่ลองคิดดูแล้วว่าแบบถุงกับแบบนี้ไม่ต่างกันมากนะคะ ใช้อันไหนก็เหมือนกัน ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เปิดเตาค่ะ เตรียมต้มน้ำเลย แล้วระหว่างที่เรารอน้ำเดือด เราค่อยไปเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นค่ะ
เทน้ำสะอาด 1,500 ml ขวดนี้จะใส่ได้ 1,500 ml พอดี เพราะฉะนั้นเทให้หมดเลย จากนั้นเราก็ปิดฝารอน้ำเดือดค่ะ นมเมจิค่ะ เราจะใช้ที่ 150 ml นะคะ ครีมหอมนมสดวานีฟู้ดเราจะตักออกมาที่ 150 กรัมค่ะ จะมีบางส่วนที่เป็นก้อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปละลายน้ำร้อนที่หลังค่ะ ชั่งออกมา 150 กรัมเป๊ะค่ะ ครีมเทียมดรีมมี่สีฟ้าตักออกมาให้ได้ปริมาณ 50 กรัมค่ะ นมข้นจืดทีพอตสีน้ำเงิน 300 ml นมข้นหวานมะลิดั้งเดิม 200 ml พอน้ำเดือดจัดๆแบบนี้นะคะ ให้ปิดเตาได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะตักน้ำร้อนออกมาส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อละลายผงนมก่อน เนื่องจากผงนมมันมีบางส่วนที่เป็นก้อนๆนะคะ ถ้าเกิดเราเทใส่ลงไปในหม้อเลยอาจจะแตกตัวได้ไม่หมดค่ะ ใช้ช้อนคนกดๆบี้ๆนะคะ ให้ตัวที่เป็นก้อนๆนะคะ ละลายแตกตัวออกมาให้หมดค่ะ เพื่อเวลาที่เราไปเทใส่ขวดจะได้ไม่เป็นก้อนหลังจากคนจนนมผงละลายเข้ากับน้ำร้อนดีแล้วเราก็จะเทส่วนผสมทีละอย่างค่ะ นมผง 150 กรัมเทลงไปเลยค่ะ จากนั้นตามด้วยครีมเทียม 50 กรัม ใช้ตะกร้อมือคนครีมเทียมให้ละลายแตกตัวดีก่อนนะคะ จากนั้นตามด้วยนมเมจิ 150 ml นมข้นจืดทีพอต 300 ml อย่างสุดท้ายคือนมข้นหวานมะลิดั้งเดิม 200 ml ในส่วนของนมข้นหวานนี้จะมีนมข้นติดอยู่ที่ภาชนะค่อนข้างเยอะนะคะ ให้เรานำแก้วกระเบื้องหรือแก้วที่ทนความร้อนจัดๆได้ จุ่มลงไปในหม้อค่ะ ตักน้ำนมขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะละลายนมข้นหวานออกมาให้หมดค่ะ ใช้ช้อนช่วยเกลี่ยนมข้นหวานที่ติดอยู่ข้างแก้วออกมาให้หมด จากนั้นก็เทลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือช่วยคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีไม่ต้องเปิดเตาแล้วนะคะ เราแค่เทส่วนผสมลงไปในน้ำที่เดือดจัดแล้วเท่านั้นพอค่ะ ยกหม้อนมสดลงจากเตานะคะ เพื่อที่จะเตรียมไปเทใส่เหยือกเอาไว้สำหรับกรอกใส่ขวดอีกทีนึง ถ้าใครที่ชำนาญแล้วก็ยกเททีเดียวรวดได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ ใช้แก้วช่วยตักนมสดทีละนิดแล้วก็ค่อยกรอกใส่ขวดก็ได้ค่ะ จะได้ไม่หก แต่ทำแบบนี้อาจจะช้าหน่อยนะคะ กว่าจะกรอกเสร็จ ถ้าเกิดขั้น advance แล้วก็เทจากเหยือกรวดเดียวได้เลยค่ะ เมื่อกรอกจนครบทุกขวดแล้วเราก็จะมาปิดฝาพร้อมกันทีเดียวค่ะ วางฝาลงไปตรงๆเราก็หมุนให้เข้าเกลียวนะคะ ถ้าเกิดเราหมุนตรงล็อกเนี่ยจะมีเสียงดังแกรกค่ะ เดี๋ยวจะให้ฟังนะคะ ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้แสดงว่าบรรจุภัณฑ์ได้ถูกซีลเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเกิดจะทำขายแล้วอยากให้น้ำอยู่ได้นานๆเป็นอาทิตย์นะคะ แนะนำว่าหลังจากปิดฝาสนิทเรียบร้อยแล้ว ให้นำไปน็อกน้ำแข็งค่ะ ก็คือแช่ในน้ำผสมกับน้ำแข็งนะคะ ให้ขวดเนี่ยเหมือนเป็นการพาสเจอร์ไรส์นะคะ ช่วยยืดอายุของน้ำให้อยู่ได้นานขึ้นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะชงไปทำบุญไปแจกเป็นโรงทานที่แบบใช้เวลาแค่วันเดียว 2 วันอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องน็อกน้ำแข็งก็ได้ค่ะ รอให้ลดอุณหภูมิแล้วก็แช่เย็นได้เลย
เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิน้องๆแบบน่ารักตะมุตะมิน่ารับประทานมาก สูตรนี้อร่อยกลมกล่อมลงตัวเลยนะคะลี่ลองมาแล้วทั้ง 3 วิธีนะคะ สูตรแรกเนี่ยใช้นมเมจิอย่างเดียวก็คือใช้นมเมจิ 300 ml แล้วก็ผสมกับน้ำร้อน 1,500 แล้วก็อย่างอื่นตามอัตราส่วนอุ้ย ขอโทษค่ะ ผสมกับน้ำร้อน 1,500 ml แล้วก็อย่างอื่นตามอัตราส่วนปกตินะคะ ปรากฏว่ารสชาติมันจางมาก เพราะว่าเราใส่น้ำร้อนลงไปเยอะเพื่อช่วย save cost ใช่ไหมคะ ทีเนี้ยพอเวลากลืนออกมารสชาติเหมือนแบบนมกล่องแบบจางๆอ่ะไม่ค่อยเข้มข้น <laughs> ก็เลยลองวิธีที่ 2 ใส่ครีมหอมนมสดลงไปเลย 300 กรัม คือไม่ใส่นมเมจิเลย ปรากฏว่าเข้มข้นมาก คือถ้าเกิดใครที่ชอบนมแบบรสชาติหนักๆ เวลากลืนแล้วรู้สึกเหมือนแบบมีอะไรติดๆคอนิดนึง คือแบบว่าไม่ได้ลื่นคอใส่ครีมหอมนมสดไป 300 กรัมเนี่ยคือได้รสชาตินั้นเลยนะคะรสนมนี่จะแบบหนักมากนะคะ มันเหมือนเราเอานมผงแบบเข้มๆมาผสมอะแต่สำหรับลี่ว่ามันหนักเกินไปลี่ก็เลยเอาทั้ง2อย่างมาผสมกัน ก็เลยกลายเป็นนมเมจิ 150 แล้วก็ครีมหอมนมสด 150 นะคะพอเอามาลงตัวแล้วโอเคเลย สูตรนี้แหละมันไม่ได้แบบว่าจางมาก แล้วก็ไม่ได้เข้มมากถึงขนาดที่รู้สึกฝืดคอนะคะสำหรับลี่ว่าอันนี้โอเคแต่ทั้งนี้ก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆแล้วก็ลูกค้าแถวนั้นด้วยว่าเขาชอบกินแบบไหน แต่สำหรับลี่ว่าถ้าเราทำนมเมจิอย่างเดียวไปเฉยๆอ่ะมันรสชาติไม่ต่างจากนมกล่องเซเว่นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องมาซื้อเราก็ได้เขาไปซื้อนมเซเว่นก็ได้ เพราะว่ามันเหมือนกัน ก็เลยพยายามทำอะไรให้มันแบบแตกต่างออกมานะคะ เพื่อนๆก็เอาไปปรับใช้ปรับขายกันตามแต่ละพื้นที่ได้เลยค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับสูตรในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เพจแล้วก็ YouTube ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะกลับมาพบกับสูตรอะไรนั้นรอลุ้นค่ะ บ๊ายบาย